นี้เจียวไข่ ให้น้องกัณฑ์ๆ ช่วงนี้ขาดธาตุเหล็ก ต้องใช้ไข่ เจียวต้องให้กินไข่เจียว ฟูมากเพื่อนๆดูไข่จ้ะ ฟูมากเลยเจียวไข่ให้น้องกัณฑ์ๆ วันนี้น้ำมันร้อนมากไข่ฟูเลยค่ะ อันนี้ทอดให้น้องกัณฑ์ๆเขา เขาเป็นเลือดจาง ไข่ฟูมากวันนี้ไข่ฟูมาก เจียวไข่กับหัวหอมค่ะเพื่อนๆป้องกันโควิด ได้ด้วย ได้กินได้ทานอร่อยด้วย วันนี้ทานไข่เจียวน้องกัณฑ์ๆทานไข่เจียวค่ะ ตอนนี้กำลังนอนกินน้ำแดงรออยู่หน้าบ้าน ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะไข่เจียวของน้องกัณฑ์ๆ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ฟูเลยค่ะฟู ต้องทอดให้สุกให้ร้อนมากๆร้อนจัดๆค่ะลูกนี้ ไม่สุกไม่ได้นะคะ ต้องสุกค่ะ อันตรายมากถ้าไม่สุก ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะไข่เจียวน้องกัณฑ์ๆ ทำอาหารทุกวัน นี่ของน้องกัณฑ์ๆค่ะโอเคเสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวน้องกัณฑ์ๆ กรองน้ำมันนิดนึงค่ะ จะได้ไม่อมน้ำมัน ไม่มันจนเกินไป รอนิดหนึ่งนะคะ จะได้ไม่มีน้ำมัน แล้วเราก็จะเอาใส่จานค่ะเพื่อนๆ กรองน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่จานนะคะ ได้แล้วครับ ไข่เจียวของน้องกัณฑ์ๆ โอเค